ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่สิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้กามารีวิวงัวชุดมือว่านนะครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันแล้วก็ทางเฮาก็ยังบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวดีบ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องครับ อ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างคือเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเว้าหม่องขายคือเอาล่ะครับพี่น้องครับเข้าเรื่องกันเด้อครับพี่น้องครับ เอา โคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองผู้ใดหางัวไทยเลี้ยงนะครับแม่ก็บ่สูงหลายเด้อครับผู้ใดมักความสูงก็ผ่านได้ครับพี่น้องครับ อ่าแม่ก็สูงร้อยสิบห้าบวกไปหาร้อยยี่สิบบวกลบนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวแม่เพิ่น แม่ก็เชียงเชียงอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นงัวบ่ดื้อครับนี่ตัวลูกสาวอายุสองเดือนบวกครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่ เอาไป หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันน่าเจียด ก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับ พ่อเลี้ยงอยู่ครับสำหรับคนทุนหน่อยเด้อครับ บัดนี้มังคมที่สองครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองกันแม่กะอ่าร้อยยี่สิบบวกลบสองครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับเพราะว่ามีพออยู่ในคอกอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงจะชัดครับพี่น้องครับ ผูกรามได้นะครับพี่น้องครับเป็นงัวบดื้อครับ อ่างัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งได้ลูกตัวที่สองครับเมืองบักเขาได้งัวไทยมาเขาเร็วประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ครับ มื้อนี้ก็ดีคึมๆจังน้อยครับพอพออยู่เขาครับพี่น้องครับ พยายามไทยให้ชัดที่สุด ครับมาเมืองตัวลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวอายุ อ่าหกเดือนบวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น สำหรับคมนี้ก็เอาไป หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นกันครับพี่น้องครับ ครับมึงจะชัดครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้องสิยกสองโคมนี่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่าผมคิดในราคาแชร์ สองหมื่นแปดพันบาทครับส่งฟรีเช่นกันครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมือง อ่าสายชาโลเล่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบบวกเนี้ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่สดๆครับลูกตัวที่สองนะครับ งัวเล่กะเขาเร็วธรรมดาซ้ำงัวไทยเหรอครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นแม่ก็รุ่นท้องกันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้ประกันท้องให้คำว่ารุ่นท้องก็ คือว่ามีพออยู่ในหันครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาครับลูกสาวอายุอ่าเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ก็ท้องสูงอยู่ครับพี่น้องครับแต่ทั้งเฮาบ่ได้ตรวจครับทั้งเฮาขายในราคาเมียลูกครับ เอาไปในราคา แค่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงวดดีบ่มีตำหนิขายราคาถูกๆเลยครับส่งฟรีให้เช่นกันครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ข้างต้นที่ผมให้ไว้ด้วยครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง สิยกสามโคมข้างต้นที่ผ่านมาครับ นี่ครับมีโคมนี่แล้วก็มี อ่าสองโคมนี่ครับใส่กัน สามโคมกับชิดแชร์ อ่าสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้เช่นกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิบ่สับสนครับ บัดนี้หันมาเมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่สูงร้อย สามสิบบวกลบสองแม่โบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุสามเดือนครับ นี่ครับตัวแม่กินเพียงอยู่นี่ครับ เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาครับ แม่โบดครบเครื่องนะครับลูกสาวกับโบดครบเครื่อง ลูกสาวผมว่าหัวโล้นแล้วครับผมว่าผมมึงดีแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาวบามันหูสันครับพี่น้องครับโบดครบเครื่อง อ่าสำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นบาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นกันครับพี่น้องครับ ครับมาหาแม่เพิ่นเหรอ นี่ครับบามันหูสันนี่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ อ่าท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมืองโคมใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นแม่ลูกเมียหัวลูกแรกแม่สูงร้อยสี่สิบบวกแม่โบดครบเครื่องลูกสาวอายุ อ่าท่านได้ถึงเดือนนะครับแต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอายุยี่สิบกว่ามือครับ ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันโบดครบเครื่องกันครับ นี่เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับงัวสดๆครับพี่น้องครับ อนาคตยังอีกยาวไกลครับอ่าสำหรับโคมนี่เอาไป แค่สองหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ข้างต้นนะครับพี่น้องครับที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง อ่า สีหกเหมือนนี่ก็ได้ครับแม่ลูกเมียหาโคมครับงัวทั้งหมดสิบตัวตัวเมียทั้งหมดได้ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา แปดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน กฎกติกาทางข้อกะอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันครับเพราะว่าเห็นใจทั้งเฮานำทั้งเฮาเป็นงัว ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ท่านใดที่อยู่เกินจากสองร้อยกิโลเมตรแต่ว่าอยากได้เฮาก็จัดส่งให้ได้ครับแต่ว่าท่านก็ต้อง อ่าเมืองระยะทางของท่านน้ำครับถ้ามันไกลกันน่าเจียดทั้งเฮาก็ขอค่าน้ำมันเพิ่มครับเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ มันต้องมีค่าใส่จ่ายเพิ่มครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันเกินสองร้อยกิโลเมตรสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบอย่างที่เฮาก็บ่ได้ไปชิดน้ำครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันเกินกันน่าเจียดก็ย้ำนะครับต้องชิดค่ารถครับพี่น้องครับเพราะว่า เฮาบ่ได้เอาผลกำไรอย่างมากมายครับกำไรหลักร้อยครับพี่น้องครับเห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชิดให้ครับมึงมึงให้มักจังซื้อครับถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับขายตามเนื้อผ้าเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องเขามาอุดหนุนเขามารับชมคลิปเขามาติดตาม ทางช่อง YouTube ของเฮานำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องที่ อ่า บ่ได้เน้นคอนเทนต์ครับเน้นขายความจริงใจครับเน้นแบ่งปันเกษตรกรคนทุนน้อยอยากมีงัวเลี้ยงอยากไปเลี้ยงต่อยอดเป็นเงินฝากเงินออมลองมาใส่บริการน้ำลูกน้ำหวานเอ่อน้ำหลานมึงครับพี่น้องครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ